สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะ คันนี้เป็น Harley Davidson Low Rider ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ประกอบนอก ห้า HD ค่ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Low Rider คันนี้นะคะลูกค้า นี่ค่ะ Import by Harley Davidson Thailand เป็นรถที่ผลิตอเมริกาทั้งคันนะคะนำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand ค่ะ สเปค ห้า HD นะคะ Factory Kansas City ค่ะ ผลิตอเมริกา เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ด cubic นะคะ เป็น Milwaukee X ยู เอส เอ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนะคะที่เป็นลวดลายเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะคะ Low Rider ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะสำหรับ Low Rider ก็จะหน้าจอเป็น สอง หน้าจอนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Low Rider ค่ะ ของแต่งคันนี้ค่ะท่อเป็น ที บี อาร์ นะคะ กรอง อาร์ เอ็น เอส ค่ะ นี่เลยโลโก้ อาร์ เอ็น เอส นะคะ แล้วก็จูน Direct Tune นะคะ ชุดโม่ Memphis ค่ะ แฮนด์สูง สิบสอง นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Trashin นะคะ เบาะตอนเดียวค่ะ Super Shark นะคะ ซี ซี Bar HD นะคะ ยางคันนี้ค่ะเป็นยาง Michelin Scorcher ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ พักเท้าค่ะเป็นของ Run Stock นะคะ เป็นตัวเครื่องโครมค่ะ นี่เลย หล่อๆเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ หล่อๆเลยนะคะ คันนี้ประกอบนอกด้วยนะคะ รถปี หนึ่งแปด ค่ะ เลขเกียร์ สอง ตัวหน้านะคะ หนึ่งแปด นะคะ ลูกค้า ฝาถังน้ำมัน HD รุ่นล็อกได้ค่ะ รถสวยเลยนะคะ สเปคเทพด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ไฟท้ายพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อน เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ